ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุดสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
เอาพ่อพ่อพ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่ร้องเพลงนี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เพิ่นว่าคันได้กินลาบซีนอย่าลืมแจ่วแพ้วผักคันได้กินกับอันผ้าเงินอย่าสลืมกับเบียนห้าง
ค่ะ ค่ะ
คันจะได้ขี่สร้างกลางโฮมเป็นพญา
ค่ะ
อย่าสลืมเศร้าหน้าผู้ขี่คุ้ยค้อนกาสแล้วสแล้ว
อื ม
ดอกเด้อเด้อเด้อ
พ่อใหญ่ขึ้นเรื่องมากสี่ขึ้นเพลงมาจังสี่พี่น้อง
แมน
คิดฮอดพี่น้อง ฟังสายเนาะพ่อใหญ่เนาะทางสปป
แมนมึงยับมาอีกจะหน่อยหน่อย
เป็นหยัง
<laughs> บังกูอืม
นั่นล่ะคิดฮอดพี่น้องฟังสายมื้อนี้เฮาสิมานำเสนอเรื่องราวของน้องคำหล้า หรือว่าที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนเอิ่นว่าน้องเป็ดน้อยนี่ล่ะ
อืม
เป็นจังไดหลังจากที่อ่าไปขึ้นกับวงเพชรลำเพลิน ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นวงหมอลำเพลิน
อืม
อันดับต้นๆของเมืองไทยอีกวงหนึ่งคุณแม่พรพิรดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม
กับผู้ใหญ่บ้านสายจวด
อืม
เป็นพี่น้องกันนี่แหละกับทางผู้บริหาร
หลายคนก็โศกันไปหลายหลังที่มีข่าวกระแสดราม่ามีการขุดคุยเรื่องเล่าของคำร่า
ค่ะ ค่ะ
เพชรลำเพลิน
ค่ะ
อ่าจนถึงในที่สุดอ่าเมื่อว่านเมื่อก่อนนี้
ค่ะ
อ่าทางบว่าสิเป็นอ่าคุณพรพิรดี
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดรวมถึงคุณยาสุภาพ
ค่ะ
ก็ได้เดินทางไปกับน้องคำล่าลำละคร
ไปเบื้องบ้านไปเบื้องบ้านเบื้องซอง
แมน
ไปเบื้องบ้านเบื้องซอง
หลายๆคนว่าโอ้บ้านเพิ่นห่างเพิ่นมีอยู่เด้
ค่ะ ค่ะ
เออจังสี่เนาะบางคนก็ว่าทุกข์ยาก
ค่ะ
ก็เลยไปเบิ่งด้วยตนเองแล้วก็ไปจัดการเรื่องเอกสารอีหยังนำนั่นล่ะ
ค่ะ
น่าสิเป็นประมาณนั้นแล้วพอตั้งแต่รถไปจอดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งพี่น้องทางฝั่งสปปเฮาก็คือจัง
ค่ะ
ถ้าสิเบิ่งเฮียนเบิ่งซ่านแล้วก็คือจังทางทางอีสานอยู่เด้
อ่า ทางบ้านเฮาทั่วๆไป
อืมมีเหล้ามีหยังใส่ข้าวใส่หยัง
ค่ะ
เออแล้วก็บ้านน้องก็ได้เห็นแล้ว
ค่ะ
สำหรับบ้านน้องคำล่า
ก็เป็นตาอยู่พ่อใหญ่
ลำละคร อืม
เป็นตาอยู่เป็นธรรมชาติคือบ้านทางภาคอีสานทั่วๆไปเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็บ่ได้ว่าทุกข์ว่ายากก็บ่ได้ว่าห่างว่ามี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็กลางๆ
อืม
อ่ารถลากก็มีอยู่
ค่ะ
เอ่อรถยนต์จังซี่ก็มีพอได้ใช้อยู่
ค่ะ
บ้านก็หลังใหญ่อยู่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นพ่อใหญ่ที่สัมผัสได้ก็คือ การกินการอยู่แล้วก็ความหูจักความแหมความหูจักความของน้องคำหล้าเพชรลำเพลินเนาะพ่อใหญ่เนาะ
อืม อืม
เอ่อเฮาสิเห็นคือจังพ่อตั้งแต่แขกไปจังซี่แหมพ่อใหญ่
อืม
นี่ล่ะคือสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกับคนทางภาคอีสานพี่น้องแขกไปไทยมาเอิ้นกินข้าวกินน้ำหาผ้าขาวผ้าน้ำมาให้กิน
อืม อืม
เออน้องคำหล้าเวลาโกอ่าเวลาผ่านผู้ใหญ่ผ่านหน้าผู้ใหญ่น้องก็มีการก้มการหยังเด้เห็นแล้วก็คือว่ามันสัมผัสได้ว่าว่าเด็กน้อยผู้นี้ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยที่หูจักความ
อืม อืม
นั่นล่ะพี่น้องเฮาก็เลยอยากมานำเสนอเรื่องราวของน้องคำหล้าจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
สำหรับ เอฟ ซี อ่าผู้ใดที่ติดตามน้องคำหล้ามาจังสี่แม่พ่อใหญ่ล่าสุดพี่น้องทางด้านเพชรลำเพลินเพิ่นมีการไลฟ์สดเนาะ
อืม
ผูกคอต่อแขนเอิ้นเอาลูกเอาหลานนี่ล่ะพ่อใหญ่น้องคำหล้าขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับกะฮักกะหอมให้การต้อนรับเป็นอย่างดีสำหรับ เอฟ ซี เอฟ ซี ทางเพชรลำเพลินพ่อใหญ่
อืม
มอบมาไล่นำใจให้น้องหลายเด้ขึ้นเวทีออกมาในลุคของสาวฝั่งซ้ายแหม
อืม
งามงาม
ก็บ่ฮู้ว่าเส้นทางของน้องสิไปได้ไกลปานใดสำหรับเส้นทางของคำหล้าลำละครอ่าเฮาเองก็ได้แค่อ่าเฝ้าเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าว่าสิไปได้ดีปานใดในเส้นทางของศิลปินหมอร้องหมอลำ
ค่ะ
อ่าเพราะว่าน้องก็ถือว่ามาจากอ่าฝั่งซ้ายซะเนาะ
ฝั่งซ้าย
มาจากสปปบ้านพี่เมืองน้องของไทยเฮานี่ล่ะเอาก็ว่ากันไป
ค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่สิว่าไปแล้วเนาะสำหรับ
อ่า หึ
เอฟ ซี แฟนคลับบางคนก็ชื่นชอบบางคนก็บ่ชื่นชอบศิลปินแต่ละคนมันสิให้คนฮักคนหอมหมดมันก็เป็นไปเป็นไปบ่ได้
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะก็คือทุกชีวิตนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็ดิ้นรนเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เจ้าของฮักจังซี่แหม
อืม
เอ่อน้องคำหล้านี่ก็คือกันเดินทางมาจากฝั่งซ้ายมาจากสปปลาวเพื่อมาตามหาความฝันของน้องอยากเป็นหมอร้องหมอลำจังซี่แหมพ่อใหญ่เออนั่นล่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำสำหรับคำหล้าลำละคร
อืม เลี้ยวไปทางหลังพี่น้อง
เป็นจังได
อ้ายบ่อยากเสือสายตา
เป็นหยังพ่อใหญ่
เขาบ่หลายสำยา
<laughs> เขาก็หลายจังเนี่ย
เขียวคัก
แม่นปลูกหญ้าให้มันปลูกเขาแม่นปลูกหญ้าให้มันปลูกเขาถามก่อน
แม่นยาวาย กูคือจังใส่ปุ๋ยตากะตายคือบ่งามปานใด
แม่นแม่นปลูกหญ้าให้มันปลูกเขาสิเนี่ย
เหลืองๆนี่ แม่นเขา
เอ้ยอ่อนซ่อน
เห็นเขียวๆทางฟังพุ่น
อืม
มีตั้งแต่ยาวายโอ้ยนายเขาพยาผานพี่น้องคอยกะว่าไม่ค่อยเฮ็ดคือบ้านคือเมี่ยงเขาอยู่เด้
ค่ะ
เออนี่บ่เพิ่นว่าบุญวาสนา
ค่ะ
คนเฮามันบ่คือกันเนาะ
แข่งเพิ่นว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้พ่อใหญ่
อืม
นั่นล่ะ <laughs> ลงทุนไปหลายครั้งเดี๋ยวนี้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
อืม
จ้างหมดสุบาทบ่พ่อใหญ่
หน้าห้องนี่ตีให้นี่
เออ
บอสโจเด้อถ้าอยากได้ฮอดยามเกี่ยวมาเกี่ยวเอารถคอยให้เจ้าเลย
มาเกี่ยวเองให้นี่ติ
แมนให้นี่พ่อเดี๋ยวไปกินยามอันอันไปล่ำ
อืม ค่ะ
ให้อีหลีนี่ให้กว่าตัวนี้
ค่ะ
อืมไร่กว่าไร่กว่าแต่มันบ่ได้มาเอาก็สิเอาไปให้อยู่ดอกว่า
อืม
อืมนั่นล่ะเอาว่ากันไปช่วงนี้ก็หมอลำหลายๆวงก็ปิดฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ
บางวงก็มีการขึ้นลงของศิลปิน
ค่ะ
หมอร้องหมอลำเนาะ
อืม
อ่าผู้อยู่ก็ให้มีชัยผู้ไปก็ให้มีโชค
ค่ะ
เออนั่นล่ะแต่ว่าการสิขึ้นสิลงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าอยากให้มันมันดี
ค่ะ
เออเนาะคือจังพอเอะเพิ่นเว้าไว้สอนลูกสอนเต้าเพิ่นเว้าไว้ดีเด้
ยามไปให้เพิ่นคิดฮอด
เออเออยามไปเพิ่นขึ้นฮอด
เออ ค่ะ
อืมนั่นล่ะ เออนั่นละก็ขอให้อ่าถ้าสิขึ้นสิลงจังซี่ก็ไปล่ามาไหวดีที่สุด อืมเนาะในวงการหมอลำเฮา
ค่ะ
ก็คือก็บ่แม่นว่าโดดฮ้านโดดหยังหลายมันก็เห็นบ่คันเป็นข่าวเป็นข่าวอยู่เรื่อยหมอลำโดดฮ้านก่อนปิดฤดูกาลโดดฮ้านมองหันมองนี้
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับก็ปากโคมข่าวโจมตีกันไปกันมาบ่อยากเห็นอ่าบรรยากาศแบบนั้นอยากเห็นแต่ความปองดองสมัครสามัคคีเพิ่นว่าให้ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้นี่แหม
อืม ค่ะ อืม
อืมอย่าสะเพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียว
ค่ะ
คือคำโบราณเพิ่นว่านั่นล่ะ โอ้ย
เป็นหยังพ่อใหญ่
จอยลงคือใดบุ
จ่อยลง เบิ่งหม้องใด เบิ่งหม้องใดว่าจ่อยลง
หึ
เบิ่งหม้องใดว่าจ่อยลง
มองมองเข็มขัด
หม้องเข็มขัด <laughs> เอานั่นล่ะพี่น้องสำหรับท้ายคลิปนี้เนาะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับหมอลำสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ
ฮู้ ฮู้เบิด
แล้วก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับน้องคำหล้าลำละคอนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับซิงเกิลใหม่ของน้องพ่อใหญ่
อืม
นั่นล่ะ รอติดตามผลงาน
สานฝันมาข้ามโขง
ค่ะ
ว่ากันว่าสิมียอดวิวหลายส่ำใด
ค่ะ
รอติดตามรอจุนรอเชียร์กันเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อ่าสำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่กับอีลาก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปด้วยบรรยากาศท้องฟ้าสีคล้ำๆพี่น้องหน้าเขียวๆปนเหลืองนิดหน่อย
เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนเนี่ยพ่อใหญ่เจ้าของเมียบ่
แม่น อืม
<laughs> เมียบ่
บ่ฮู้เมีย
บ่เมีย
น้ำหลายพี่น้อง
น้ำหลาย
อืม
น้ำอยู่ใสหลายแห้งหินหินอยู่
น้ำอยู่ร้านค้ากูเซ็นมาเมื่อคืนนี่สี่ขวด
อ๋อ <laughs> อ๋อ น้ำอยู่ร้านค้าหลายอันบ่
เออ
อ๋อ
อย่างนี้กูลงซื้อไปเถ่าไปซ้ำเด้
อืม
ไอ้จมหาอะไรขึ้นใดบ่
เจ้าก็
ยายสังสี่ขวดใหญ่
ยายสั่งที่ขวดใหญ่
เออวันนี้ก็สิประกาศพยาบาลประกาศได้บัดนี้บ่ไปจ่ายเขา
ค่ะ อืม
ยายสังเด้อไปจ่ายเด้อว่าได้เนาะเอ้าสำหรับวันนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ